สวัสดีจ้า เอามาพ้อกันอีกแล้วเนาะ หมู่เจ้าข่อยฝากกดไลค์ให้แหน่ ดีใจดีใจแหม มีเม้นต์หนึ่งเพิ่นมาบอกว่า ยายแอน ข่อยตามดูเจ้าทุก เฝ้าท่าข่อยลงอัดคลิปนี่แหม มันเป็นความภูมิใจความดีใจของข่อยเด้ เอาเข้าเรื่องกันเลย เพิ่นโทรมาคุยมาเว้ากับข่อยนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นบอกว่าอยากปรึกษา ทำยังไงดีว่าซั่น แต่เพิ่นเว้าไทยนั่นล่ะ แต่ว่าข่อยสิเว้าลาว มันเป็นสไตล์ข่อย หมู่เจ้าอย่าให้ข่อยเว้าไทยดอก มันสิตกลาว แต่เว้าภาษาอังกฤษก็ปน ภาษาดัตช์ได้ปนอังกฤษปนมั่วไปทั่วไปทีป เอาเนาะ เรื่องเพิ่นมีว่า เพิ่นน่ะ เป็นแม่ฮ้าง แต่งงานกับชาวต่างชาติเนี่ย แต่งงานกัน ตอนเพิ่นแต่งงานกันทีแรก ลูกสาวเพิ่นน่ะอายุ 5 ปี เพิ่นมีลูกผู้เดียวเด้ ผัวเพิ่นน่ะปากัน เพิ่นบอกว่าตอนเพิ่นท้องอะ ปากันแต่อยู่ในท้องก็ลูกก็บ่ฮู้จักพ่อดอก ก็ให้ตาให้ยายเลี้ยง เพิ่นก็เฮ็ดงานเลี้ยงลูกอิหยังไปล่ะ บัดทีนี้ก็มาออนเว็บเดท ก็เลยพ้อฝรั่งผู้นี้ล่ะ ก็เลยมาแต่งงานแต่งการไป เพิ่นก็ไปอยู่ต่างประเทศเด้ แต่ว่ายามบัดนี้การดูแลก็คือส่งเงินให้ยายให้ตาเลี้ยงอยู่บ้าน เพิ่นสิมาหาลูกเพิ่น ก็คือแบบว่าตอนแรกอะจะเอาลูกไปอยู่นำ แต่ว่าตายายบ่ยอม หมู่เจ้าเข้าใจแบบคนบ้านนอกบ่ ถ้าเพิ่นเลี้ยงของเพิ่นมาเพิ่นฮักเด้ เพิ่นบ่ให้ไปเด้ บ่มีทางเด้อว่าสิเอาหลานไปจากเพิ่นได้ เพิ่นก็บ่ให้เอาไป ทั้งๆ ที่ว่าอยากเอาลูกไปอยู่นำ จั่งใดตายายก็บ่ยอม มึงไป อันแม่น่ะว่า มึงไปเอาใหม่โลด ไปเฮ็ดเอาใหม่โลดลูกสู ไปเฮ็ดเอาลูกอันฝรั่งสู ว่าซั่น อันนี้ก็ว่ากันเนาะ บัดทีนี้การเป็นอยู่นี่ก็คือ ยามปิดเทอม เพิ่นจะมาเอาลูกเพิ่นไปอยู่เมืองนอก ก็เอาไปกับยายนั่นล่ะ เพราะว่าฐานะพ่อฝรั่งนี่ เขามีเงินอยู่ ก็มาเอาลูกไป แบบยามสิใกล้ปิดเทอมซี้แหม เพิ่นสิบินมา เพิ่นก็สิบินมาเที่ยว มาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งกับผัวจั่งซี้ ลูกกับพ่อฝรั่งก็สิมีความใกล้ชิดกัน เขาก็สิฮักกัน บัดนี้พอปิดมันก็สิแบบว่า มาอยู่ครบเดือนหนึ่ง พอสิปิดเทอม พอดีก็สิเอาลูกไปนำ แม่ก็เฮ็ดวีซ่าก็เอาลูกกับแม่ไปเที่ยว ก็สิเป็นจั่งซี้ตั๋ว ทุกปี ทุกปี ตลอด เพิ่นสิมาไทยปีละสองรอบ ก็คือบินมาใกล้ๆ ลูกปิดเทอม แล้วเพิ่นอยากมีโมเมนต์ที่ว่าไปส่งลูกโรงเรียนนำจั่งซี้นะ แล้วก็กลับมาจั่งซี้ บัดนี้อยู่ต่อมาเพิ่นก็ได้เฮ็ดงานเนาะ ก็เฮ็ดงานเฮ็ดการ การเงินก็แฮ่งสะดวกกว่าเก่า ก็สิเป็นจั่งซี้มาตลอด จนตั้งแต่ลูก 5 ปี ก็จนลูกเรียนมัธยม จนว่าจบปริญญาตรี บัดนี้ที่เพิ่นสิมาเว้าให้ฟังก็คือว่า ตอนเนี้ยลูกสาวเรียนจบปริญญาตรี ลูกสาวก็เลยมาเยี่ยม เดี๋ยวข้อยสิเว้าให้ฟังว่าพอตอนลูกเพิ่นใหญ่ ตั้งแต่ลูกเข้ามหาลัย บัดนี้ยายก็เริ่มเฒ่า ยายก็บ่อยากมา เพราะว่านั่งเครื่องบินมายุโรปน่ะ มันนั่งโดนแหม ไฟลต์มันโดน ยายก็มีความว่าปวดแข้งปวดขายายก็บ่อยากมา บัดนี้นางก็เลยมาผู้เดียว โตลูกสาวนี่ของเจ้าของเรื่อง น้องก็สิมาผู้เดียว เพราะว่าน้องก็ใหญ่แล้วก็บ่มีปัญหา ก็มาอยู่กับพ่อเลี้ยงกับแม่ มาอยู่กับพ่อเลี้ยงกับแม่นี่ล่ะ เว้าเรื่องสนิทกันน่ะ เขาสนิทกันหลายเด้ เขาสนิทกันหลาย เพราะว่าเลี้ยงมาแต่น้อยแหม บัดทีนี้เรื่องก็มาว่า โตของอันเจ้าของเรื่องนี่ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดงาน เพิ่นสิไปเฮ็ดงานกับผัวเพิ่นเนาะ ไปเฮ็ดงานไปกลับไปกลับ บัดนี้ผัวเพิ่นอายุกว่าหลายเด้ อายุเพิ่นน่ะหลายกว่าเมีย ผัวนี่บัดพออายุ 62 ผัวเลยเซาเฮ็ดงาน ผัวก็ไปลาออก ผัวก็อยู่บ้านซื่อๆ ว่าซั่นเถาะ บัดโตเมียเนี่ยก็สิไปเฮ็ดงานตลอด บัดนี้ ปีนี้ก็เลยฮอดยามก็เฮ็ด ลูกก็สิมาบ่ มาเยี่ยม ก็ไปเฮ็ดวีซ่า เฮ็ดวีเยี่ยม ก็ผ่าน ก็เลยมาอยู่ ก็พากันไปรับลูกละ ฮอดมื้อก็ไปรับลูกอยู่สนามบิน ก็เอาลูกมาอยู่นำ บัดนี้เจ้าของก็ต้องไปเฮ็ดงานทุกมื้อทุกมื้อเด้ เจ้าของบ่ได้หยุดเด้ ลูกก็อยู่กับพ่อฝรั่งสองคน บัดนี้เจ้าของนี่ก็เบิ่งว่าความสนิทกันนี่ เขาสนิทกันเด้ เพราะว่าเขาเลี้ยงมาแต่น้อย ยามกินอาหารนำกันนี่ พ่อก็แบบว่า ลูกป้อนพ่อ พ่อป้อนลูกก็เป็นเรื่องปกติ เขาสิมักเบิ่งทีวีนำกัน ดูทีวี คุยกันจ้องแง้งจ้องแง้งสองคนพ่อลูก บัดนี้ ไปไสนี่ก็ บางเทื่อนี่ก็ไปนำกันสองคน ไปซื้ออาหารไปนั่นไปนี่ บัดนี้ มื้อหนึ่งอะ ก็มีแบบว่าหมู่อะ แต่ว่าเป็นหมู่ฝรั่งดอก ก็เลยมาเล่นบ้าน หมู่ของเมียนี่ ของเจ้าของเรื่องนี่ เพิ่นมาเล่นบ้าน มาเล่นนำแบบว่ามาจัดบาร์บีคิวอิหยังกันกินจั่งซี้ล่ะ ก็มาดื่มกันนิดหน่อย เป็นหมู่ คนนี้เป็นหมู่ที่ทำงานเด้ ก็กินก็ดื่มกันก็บ่มีปัญหา เพราะว่าตอนแรกอะ มันบ่ได้มีเรื่องหยัง บัดทีนี้ พอมื้อต่อมาเนาะ ก็ไปเฮ็ดงานเนาะ หมู่ฝรั่งคนนี้ก็เลยมาถามว่า เธอ ก็เลยมาเว้าว่า เธอ เธอรู้จักกันกับผัวเธอนี่แต่โดนละไป เพิ่นก็มาถามเบื้องหลังแบ็กกราวด์จั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็เว้าให้ฟังเนาะ แล้วว่ากับลูกเธอนี่ก็เว้าบัดนี้ว่า ฉันรักเธอนะ ฉันแบบไม่ได้อยากให้พูดให้เธอระแวง ให้เธอแบบคิดมากอะไรอย่างนี้นะ อย่างซี้ล่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ตอนที่ว่าฉันไปบ้านเธอน่ะ ก็มีการว่าเฮ็ดอาหารอิหยังซอยกันเนาะ เฮ็ดอาหารซอยกันในครัวก็เอามาจั่งนั้นซี้ หมู่นี่ก็เลยบอกว่า ฉันน่ะมีเซนส์พิเศษบางอย่าง ฉันรู้สึกว่า ผัวเธอกับลูกสาวเธอนี่แปลกๆ เจ้าของก็เลยแบบหัวเราะเด้ว่า มันแปลกจั่งใดวะ ฉันอาจจะคิดมากก็ได้ แต่ว่าฉันอยากให้เธอน่ะ สังเกตเบิ่งแหน่ เธอจับตามองดู เธอบ่ต้องมาเชื่อฉันก็ได้ ให้เธอจับตาดูแหน่ เพราะว่าเรื่องนี้ฉันไปปรึกษากันกับผัวฉันว่าซั่น ก่อนฉันสิมาเว้าให้เธอฟัง ผัวฉันก็ห้ามฉันเด้ แต่ว่าฉันน่ะฮักเธอ เพราะว่าฉันน่ะคบเธอมาโดน ฉันยอมที่ว่าเพื่อสิปิดใจกับเธอ แต่ว่าฉันอยากให้เธอสังเกตเบิ่งแหน่ว่าซั่น มันผิดปกติว่าซั่น ฉันเห็นเขาแบบ อยู่หม่องครัวน่ะแหม ความที่ว่าเขาหยอกกันเล่นน่ะ เขาล้อเล่นกันน่ะ ฉันคิดว่ามันเกินพ่อกับลูก บัดนี้พอหมู่เว้าจั่งซั้น เจ้าของก็ ตอนแรกก็เป็นแบบว่าทรงสูนทรงบ่พอใจอยู่ บัดนี้เจ้าของก็เลยคิดว่าเจ้าของน่ะ กับหมู่กับแอนนาแบบว่าคบกันโดนแล้ว แล้วแอนนาก็นิสัยดีแหม แอนนานี่แบบว่าบ่เคยให้ร้ายผู้ใด บ่เคยว่าอิหยังผู้ใด ก็เลยแบบว่าอยาก เอา ถ้าเฮาไปสังเกตเบิ่งหยังก็บ่เสียหลาย บ่ต้องระแวง ให้ระวังไว้ก็ดี อิหยังซี้นะ เพิ่นก็เลยแบบว่า บัดนี้เพิ่นก็เริ่มสังเกต การแบบว่าการอยู่นำเขาเนี่ย พ่อกับลูกเนี่ย เขากินอิหยังเขาก็สิมักป้อนกัน ซึ่งเขาก็ป้อนกันประจำอยู่แล้ว แล้วมันเป็นมื้อหนึ่ง บ้านเพิ่นนี่ เพิ่นมีสระว่ายน้ำเด้ พ่อกับลูกนี่ วันหยุดมันเถาะ พ่อกับลูกเขาอาบน้ำนำกันแหม เล่นอยู่สระว่ายน้ำ ซึ่งลูกสาวนี่ก็ไปหยอกแบบว่า ไปแบบ พ่อนี่ พ่อฝรั่งนี่ว่ายน้ำไป ลูกสาวเจ้าของนี่ลอยไปเลยแบบว่าสิไปคุมขี่หลังขี่คอพ่อฝรั่ง แล้วซึ่งลูกสาวเจ้าของนี่ มันอายุ 20 กว่าปีแล้วแหม 22 23 แต่ว่าเขาก็เคยขี่เคยเล่นกันจั่งซี้มาแต่น้อยเด้ บัดนี้เจ้าของก็เลยมาคิดว่า มันก็บ่สมควรอยู่ แล้วไปข้างนอกจั่งซี้ เขาก็สิมักว่าไปกันสองคน แต่กี้อะเจ้าของก็คิดว่ามันปกติล่ะ แต่บัดนี้พอหมู่เริ่มมาเว้าให้คิด เจ้าของก็จับสังเกตเบิ่งว่า มันก็คุยกันโดน บัดนี้ลางเทื่อเนี่ย เขาเบิ่งทีวีจั่งซี้ เขาก็สิขาพาดกัน ซึ่งพฤติกรรมจั่งซี้ ถ้าเป็นลูกแท้ๆ มันก็สิบ่มีปัญหาอิหยังเนาะ บัดทีนี้ เจ้าของก็เลยว่ามื้อหนึ่งอะ เจ้าของไปเฮ็ดงาน เจ้าของก็เลยกลับมา กลับมา บัดนี้บ้านก็เงียบ เจ้าของก็เลยแบบว่าบ่เอิ้น เพราะว่าเจ้าของคิดคำว่าหมู่ เพราะว่าตั้งแต่หมู่บอก เจ้าของก็ระแวงมาตลอดเด้ บัดนี้ เริ่มแบบว่าบ่เชื่อใจผัว บ่เชื่อใจลูก เจ้าของก็ เปิดประตูเข้ามาก็บ่เห็นลูก ไปห้องครัวก็บ่เห็น ไปหลังบ้านก็บ่เห็น เจ้าของก็เลยเปิดเข้าไปห้องนอน ก็คือในห้องนอนน่ะ ลูกอะนั่งอยู่เตียง พ่อน่ะอยู่โต๊ะแบบโต๊ะเครื่องแป้งลูก เจ้าของก็เปิดเข้ามา ซึ่งสองคนแบบว่าก็น่าแบบ ลูกก็ตกใจนิดนึง แต่ว่าพ่อน่ะหน้าปกติ ก็เลยถามว่า เอ้า เธอคือกลับมาเร็วแท้ เธอเลิกงานอีหยังแล้วติ จั่งซี้ คือเลิกงานไว บาดนี้เจ้าของเรื่องก็เลยว่า ข้อยบอก ฉันไม่สบายจั่งซี้นะ ฉันบ่สบาย ฉันก็เลยมาไว บาดนี้เจ้าของก็คือว่าคำในหมู่อะ คำที่ว่าหมู่เว้ามันก็ฝังอยู่ในหัวตลอดเนาะ เจ้าของก็เลยว่า เอ้ย บ่เอาน่า อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก บัดเนี้ยเจ้าของก็เริ่มจับตาว่า บางเทื่อนี่เขาก็กินไวน์สองคนอยู่หลังบ้าน เขาก็คุยกัน ซึ่งเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ดู๋ แต่ว่าเจ้าของก็จับตาว่า เอ้ย เจ้าของระแวงระวังหลายบ่ บัดนี้อีก 2 มื้อต่อมา เขาสิมักว่ายน้ำกันเนาะ มักว่ายน้ำก็กอดแบบว่า เขาก็ถึงเนื้อถึงโตกัน ซึ่งจั่งซี้มันก็เป็นเหตุการณ์ปกติล่ะ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยมาเว้าให้ฟังแล้วว่า ยายแอ ข้อยสิเว้าผู้ใดฟังก็บ่ได้ นอกจากหมู่ฝรั่งคนนั้นน่ะ ที่เขารู้ ข้อยก็เลยว่า ข้อยสิเป็นประสาทแหม ข้อยสิเป็นประสาท ข้อยเลยบ่รู้ว่าสิเอาจั่งใด ข้อยเว้ากับผู้ใดก็บ่ได้ สิไปโทรไปเว้าให้พ่อกับแม่ฟังจั่งซี้ก็บ่ได้ เพิ่นก็สิว่าหวงผัวใส่ลูก หมู่เจ้าเข้าใจบ่ว่าความรู้สึกว่าหวงผัวใส่ลูก มึงเป็นบ้าติ มันเลี้ยงกันมาแต่น้อยมาหวงใส่ แต่ว่ายามไปไทยอะ ข้อยถามว่ายามไปไทยน่ะเขาเป็นบ่ บ่ ยามไปไทย เขาสิบ่ถึงเนื้อถึงโตกันเด้ เขาก็ซื่อๆ แต่ว่ายามอยู่เมืองนอกอะ ซึ่งเขาก็เป็นมาตลอดนั่นแหละ แต่ว่าหมู่มาเว้าจั่งซี้ มันก็เลยคิดแต่กี้ คือเพิ่นบ่คิดเด้ เพิ่นก็เลยมาปรึกษาข้อยว่า เจ้าคิดว่ามันเป็นไปได้บ่ บัดนี้ งานหนักตกข้อยเด้บัดนี้ ข้อยก็เลยว่า มันก็เป็นไปได้อยู่ คนเฮาน่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ มันบ่แม่นพ่อแท้ แต่พ่อแท้เฮาก็เห็นข่าวหลายอยู่ อันนี้ความคิดข้อยเด้ บัดนี้ข้อยก็เลยเว้าว่า ปัญหาคือ สิเริ่มเว้าจากพ่อหรือจากลูกก่อน หรือจากเว้าพร้อมกัน บาดทีนี้ข้อยเลยว่าเอาจั่งใดดีล่ะ ความคิดข้อยเนาะ มันก็จะมีช้อยว่า หนึ่ง เว้ากับผัวก่อน เว้ากับผัวก่อน เว้าว่า เธอ ตอนเนี้ยลูกโตเป็นสาว ลูกใหญ่แล้ว ฉันบ่สบายใจที่เธอจะหยอกลูกเล่นกันจั่งซี้ เพราะว่าลูกใหญ่แล้วแหม สิมาเล่นขี่คอกอดกัน มาอยู่นำกันจั่งซี้ ฉันบ่สบายใจเด้ ฉันอยากให้ว่าเว้นระยะห่างแหน่ มันสนิทกันเกินไป แต่ว่าผัวก็สิเครียดเด้ ผัวก็สิเอาเธอคิดหยังกับฉัน ผัวก็สิฟึดฟัดโวยวายจั่งซั้นจั่งซี้ กับสอง เว้ากับลูก บอกกับลูกเลยว่า ลูก ตอนนี้ลูกโตเป็นสาวแล้วเด้ โอเค แม่รู้ว่าลูกฮักพ่อ ฮักแบบว่าพ่ออีหลี ฮักกับพ่อฝรั่ง รักกับป๊าป๊านี่รักจริงๆ แต่ว่าอันนี้ก็บ่ต้องเว้ากับพ่อนำว่าฉันรู้ว่าเธออะรักลูกฉัน แต่ว่าเขาใหญ่แล้ว บ่สมควรจะเล่นกันจั่งซี้ล่ะ ก็เว้ากับลูกจั่งซี้ล่ะ ก็ว่า ก็อยากให้แบบว่าเว้นระยะห่างนิดนึง บ่ให้เล่นแบบจั่งซี้แหม ประเพณีไทยเขาถือหยังก็เว้าไป ก็บอกว่า เพราะว่าลูกอะ มันใหญ่อยู่ไทย มันเข้าใจอยู่แล้วว่า มันบ่แม่นเด้ลูก มันบ่ใช่เด้ที่ลูกจะมาเล่นจั่งซี้กับพ่อจั่งซี้ แม่บ่ได้หวงบ่ได้หยัง แต่ว่าก็เว้นระยะห่างแหน่ ผู้ชายเขาบ่แม่นพ่อแท้เฮา เว้ากับลูกเลยว่า เขาบ่แม่นพ่อแท้เฮา สิมาเล่นจั่งซี้มันบ่แม่นเด้อ แม่ก็บ่สบายใจ แม่บ่อยาก คือแม่ก็ดีใจแล้วว่าลูกกับพ่อนี่เข้ากันได้ดี ฮักกัน แต่ว่าแม่ก็บ่อยากให้เล่นจั่งซี้ อีหล่าก็เว้นระยะห่างแหน่ลูก อันใดที่บ่สมควรเล่นก็อย่าเล่น ก็สิบอกลูกจั่งซี้แหม กับสาม จับมาเลย สองคนนี่ มานั่งนำกันเลย นั่งต่อหน้ากันเลย เว้ากันว่า พ่อกับลูกนี่ บ่สมควร เธอสองคนนี่ เธอเล่นกันเกินไปแล้วนะ ฉันบ่สบายใจ ฉันน่ะฮักเธอ เธอน่ะฮัก ฉันน่ะฮักเธอ แล้วฉันก็ฮักลูกฉัน ฉันบ่สบายใจที่ว่าเธอสองคนเล่นเกินเลยกันเกินไปแล้ว ฉันอยากให้เธอสองคนน่ะเว้นระยะแหน่ บ่แม่นว่ามาเล่นกันแบบจั่งซี้ ซึ่งอันนี้ข้อยก็คิดหนักอยู่เด้ ข้อยก็น้ำท่วมปาก แต่ว่าลาวอยากให้ข้อยเว้าแหม ข้อยก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าหมู่เจ้าน่ะคิดจั่งใด หมู่เจ้าก็เม้นมาให้แหน่ ซึ่งแบบว่า ตามข้อยนี่ มันบ่แม่นลูกข้อยเนาะ ข้อยก็เว้าบ่ได้ คือจั่งลูกข้อยนี่กับพ่อฝรั่งนี่ มันก็กับคุณลุงอย่างหลายนี่ ข้อยเอิ้นว่าคุณลุงเนาะ มันสิเอิ้นเป็นคุณลุงภาษาไทยเด้ คือจั่งลูกข้อยนี่ ยามเอิ้นพ่อฝรั่งเขาสิเอิ้นว่าคุณลุง แต่ว่าพ่อเขาเขาจะเอิ้นป๊าป๊า เพราะว่าข้อยนี่ได้ผัวเจ๊กเนาะ ที่ได้ลูกนำกัน อันนี้ก็เขาสิเอิ้นคุณลุง เอิ้นแบบไทยแหม เขาสิเอิ้นแบบคุณลุง แต่ว่าผัวข้อยเพิ่นสิเอิ้นลูกข้อย เพิ่นก็สิเอิ้นชื่อ เพิ่นก็สิเอิ้นชื่อ นั่นล่ะ เพิ่นสิเอิ้นจั่งซั้น เขาก็สิบ่เล่นกันจั่งซี้แหม เขาก็สิบ่เล่นถึงเนื้อถึงโตกัน หรือว่าด้วยเขาเจอกันตอนใหญ่ บักน้อยมันสิพ้อคุณลุงตอนมัน 6 ปี แต่ว่าอีใหญ่เนี่ย มันห่างกัน 9 ปีแหม ลูกข้อยแหม มันใหญ่แล้วแหม นั่นล่ะ มันก็สิบ่เล่นกันจั่งซี้กับคุณลุง นั่นล่ะ ข้อยก็เข้าใจอยู่ว่า มันน้ำท่วมปากแหม ข้อยก็เลย อันว่าข้อยก็สิเอามาถ่ายทอดเด้ ห่าทุกคนน่ะมีไอเดียแหม ถ้าเฮาเว้าไปหลายผัวก็สิผิดใจกับเฮาแหม แล้วซึ่งแบบว่าเฮาก็เลิกกันกับผัวบ่ได้เฮาก็ต้องอยู่กับผัวเฮาก็ต้องอยู่กับผัวเฮาแล้วอันนั้นก็ลูกเฮาแหมแล้วที่สำคัญน่ะลูกมันบ่มีผู้บ่าวเด้ตอนนี้ มันบ่มีผู้บ่าวแต่ว่าก็อยากให้กันไว้ดีกว่ากันก่อนปัญหามันสิเกิดขึ้นน่ะแหมแก้ก่อนมันจะมีปัญหาเนาะหรือหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดโอ้ข้อยปวดหัวหมู่เจ้าคอมเมนต์มาให้เลาแหน่สิเว้าจั่งใดสิว่าจั่งใดถ้าเว้าตามที่เลาว่าเนี่ยมันก็เล่นเกินไปอยู่มันบ่แม่นพ่อแท้เนาะไปว่ายน้ำนำกันมันสิมาขี่คอขี่หลังจั่งซี้ซึ่งลูกสาวมันอายุ22 23ปีแล้วมันบ่สมควรจะเล่นกับพ่อฝรั่งจั่งซั้นแม่นอยู่มันเล่นกันมาแต่น้อยแต่ว่าตอนนี้มันใหญ่เดะร่างกายมันมีเนื้อมีนมมีหยังแล้วจั่งซี้นะมันก็บ่สมควรเล่นสิมาว่านอนเบิ่งโทรทัศน์นำกันขาก่ายกันนั่นกันมันก็บ่แม่นแล้วซึ่งข้อยก็ถามเลาอีหลีว่าคิดว่าลูกกับผัวน่ะมีอิหยังกันบ่เลาว่าเลาบ่กล้าฟันธงเลาบ่กล้าคิดเลาบ่อยากแบบว่าคิดไปถึงโมเมนต์นั้นแหมเพราะว่าเลาไปเฮ็ดงานตลอดเดะเลาไปเฮ็ดงานแล้วลูกสิอยู่กับผัวเดะเอาหมู่เจ้าคิดจั่งใดหมู่เจ้ามาบอกเลาแหน่ข้อยก็ปวดประสาทฝากกดไลค์กดอันนี้คลิปแหน่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ